ไปก่อนพี่เอ็มว่าอะไร
ฮะกลับแล้วบอก เดี๋ยววันนี้ไปเอาไม้นะครับเดี๋ยวพาไปดูคันนี้ด้วยนะครับเพิ่งทำมาใหม่นะครับ อี ที เก้าห้าอัพร้อยสี่สิบนะครับ เก้าห้าอัพร้อยสี่งบหมื่นกว่าบาทนะครับตัวนี้ทำเองนะครับ เจ้าของทำเอง ติดหน้าที่ใช้ก็หน้าหกหลังหกนะครับ โอ้สบายสบายเลยนะครับ รู้รู้เลยไหนขนาดไหน โอ้ ทางไม่พ้นนะครับทางเนี่ย ได้ นี่นะครับก็จะเอาต้นนี้นะครับขึ้นไปนะครับ จะขึ้นไหวหรือเปล่านะครับต้องรอดูกันอีกทีนึงเนาะ โอ้กำลังไม่ธรรมดานะครับผม แรงนี่แรงมาเต็มเหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ที ที เก้าห้า อัพ หนึ่งร้อยสี่สิบงบหมื่นต้นๆนะครับทำเองนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าอะไรที่ใช้เป็น ของแท้หรือเปล่านะครับแต่ว่าที่ทำมาประมาณหมื่นต้นๆนะครับ
การการหนัก
จะอยู่ตรงนี้ เออ มา ไปก็ออกตาฮะ เราไปไหน นี่นี่ นี่แอบบันตะเกาจะเนาะสมาไหน
รู้ตาม
โอ้ โอเคนะครับนี่นะครับเป็นต้นยูคานะครับ
นะ ฮะ ปะมาเปิดชัด ทำชัด
ตักครึ่งเนี่ยหมอ แอสเต้ครึ่ง
ก็ใส่พืชฮะ
ว่าคุณ
หนึ่งสอง
สุดที่ดูดู
เงินลวงจะดตอนตอนดอกไอ้ยอนไอ้ห้อยนะ
เวลาไหนกันขาว การเข้ากันทุกคนกลางนะเอา
หนึ่งสอง
อะไรครับ
ตาฟังเหรอ
นี่นะนี่อ่ะเอาเลย กลางเอาลูกสองที่ เอาไอ้นี่เอา
นี่นี่ก็กระดวงสงัดมันนี่ฮะกระดวงจะซอฟ
ไอ้ลูกมาตามไม่เชื่อ
ดูช็อปเปอร์กันเอาเรืออันนี้ออนเลย
เออเอออะไรตามไปเลย หรือไปซับขยุงหนึ่งบ้ากับเบิร์ด
ไอ้ลูกไงไง
ขยุงขยุง
นี่บ่ ว่าเดี๋ยวเรา เลย
ไปแล้ว
เฮ้ยเอาพื้นกับเบิร์ด
แต่แต่แต่อันนี้เขาทำบอกว่าเท่าเท่าอ่ะนี่
ไอ้เอางัดเคยซะ
เอา
ครับ
ไปเอง
เออ
ครับ บักเราไอ้ไทยแค่นั้นเอาบักเรา บักเราไอ้ไทยไอ้ไทยอ่ะ นี่ใครมา
น้ำหนักมันดาวเธอ
เอาเราเนี่ยไปงานกระเบื้องมา
Con đắc luôn con nuôi trái
เออมาละน่าสามจ้าร้อน
lại luôn đắc.
แล้วมองงัด
หนึ่งละ
มาดิ
พอซะไอ้ตะกาวอลระเบิด
เจ้ายัดเลยทำไมนะ
ขอเฮ้ย
พลิกมันเตือนนะ
มานั่งเอง
ไหนเฮ้ย
เราก็ได้
นั่งฮะ
เออเพลือเพลือบทาสลากรอยนึกจีข้างมุก
เรียน
เออจีคือเชอข้างมุก
ไป
คนจองรอรู้ เออเจ้าอยู่เชอหน้าสามนุ่มมกลข้างใน เออ
ตัดแฟน จำบอด
เนี่ยนะครับผมก็ถึงบ้านที่เรียบร้อยนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ นั่งรถนี่กระโดดขึ้นปุ๊บนั่งอยู่เฉยๆเลยนะครับกล้องยัดไว้ในกระเป๋านะผมก็งงเหมือนกันนะครับกลับมาถึงอ้าวลืมถ่ายคลิปนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับไม้ยูคานะครับตัวนี้ก็ตัดมานานหรือยังฮะ
นานแล้วสี่ห้าเดือนแล้ว
สี่ห้าเดือน
ของใครครับ
ตัดไว้ประมาณสี่ห้าเดือนนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ ตะพาก็ยังจะไม่แห้งมากเท่าไหร่นะครับมันกำลังหมาดๆนะครับไม่แห้งไม่เปียกมากนะครับ ตัวนี้ เป็นไม้ยูคาเล็บเอ้ยไม่ใช่ไม้ไม้ยูคาไอพันธุ์ธรรมดานะครับ ถ้าเป็นตัว double A นี่จะ แตกต่างนี้นะใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่แล้วนะ
เนื้อมันจะแตกต่างกัน
เป็นอายุคาตัวธรรมดานะครับไม่ใช่ตัว double A นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ